เดินไปตรงๆ
ติดต่อได้เด็ก
ก็เลยดำริให้ทำขึ้น เด็กเล่นเล่นไปก่อนนะ
วิเศษสีพร้อมชุดสืบสวนว.10วัดม่วง พบตรเหตุการณ์ปกติ
เนื่องจากทางวัดโล่ห์สุทธาวาสก็ได้มีการทำม่านน้ำพุเนื่องจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิเทศธรรมรสนั้นก็ได้เห็นถึงเพื่อที่จะดึงดูดให้เยาวชนไทยเข้าสู่วัดวาอารามมากขึ้นเพื่อแล้วก็เลยเนื่องในเทศกาลวัน สงกรานต์ทางวัดโล่ห์สุทธาวาสก็เลยทำม่านน้ำให้เยาวชนนั้นได้มาเล่นน้ำเพื่อสืบสานประเพณีไทยกันก็ขอ
แอดมาโลมาด้วยนะ โลเยอะๆหน่อยนะ
วิเศษสีพร้อมชุดสืบสวนว.10วัดม่วง พบตรเหตุการณ์ปกติ
เร็ว เล่นไปก่อน